ที่ได้ยินข่าวเรียนกลุ่มว่าแผลแบบนี้ของเยอะน่ะ เอาวันนี้
นี่ครับคนแอบถ่ายครับมีคนแอบถ่ายครับ เสียฝนครับ ไอ้ไอ้ได้ดวงใจนั่นครับว่านี่ทางซื้ออะไรนะ เพราะว่าเขาอายุเยอะกว่าเพื่อนครับนี่ รีวิวครับ นี่ จะทำอะไรตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
มันเป็นอะไรครับ
มันไม่ตรง
อืม
ดัดใหม่
ตัวนี้มันรู้สึกว่าบกคนคือทั้งคุณนะ แต่มันมันกดลงแต่ แต่ว่ามันตรงอยู่ได้อ้วนทั้งนี้
ครับ มันเป็นมันเป็นยองๆ
แต่บาง แค่ว่ามันวางมันวางบางคนบ่ตกบ่ตรงเนาะบ่นั่นบ่กึ่งเนาะบ่กึ่งเนาะ
รถตัวรถตู้ไม่เคยวะ
ตัวนี้มัน อย่างนี้มันก็จะเบี้ยวครับ นี่ครับ เถ้าแก่ก็ไม่มี ยังไม่ออกทำงานครับเพราะอบรมลูกน้องก่อนครับนี่ กำลัง อบรม บ่มนิสัยลูกน้องครับเพราะลูกน้อง ทำอะไรมาก็ไม่รู้ครับนี่ ต้อง ยืนถอดเสื้อใส่กันแล้วครับนี่ ว่าลูกน้องไม่เชื่อ
ทำอะไรกันครับ
ประชุมครับประชุมครับนี่ห้องประชุมครับนี่ครับ นี่เสียแพนครับ
จุดวางแผน
วางแผน วางแผนมาสิออกงานอย่างเดียวเป็นบ่ ไปที่ไหนก่อนครับเนี่ย ดูภาพมุมสูงกันบ้างครับ
โอ้มันตามหัวมันบอก โอ้มันตามหัวมันบ้านของผม ผมยังไม่ มันยุ่งอ่ะ ผมก็ยังพาอยู่นี่ ที่มันลอยไปที่ไหน
เก็บภาพบรรยากาศมุมสูงนิดหน่อยครับนี่ครับ รถเก๋งคันนี้ก็ขายนะครับไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่ครับ รถของเจสมโอ รถไถ รถคาบนี่ไม่ไม่น่าขาย มันมีคันหนึ่งครับอยู่ที่ อีกบ้านหลังนึงครับจะขายอยู่ผมไม่ได้รีวิวมา <laughs> เถ้าแก่อารมณ์ดีครับวันนี้เถ้าแก่ได้ออกออกรถเข้าบ้านแล้วอารมณ์ดีนิดหน่อยครับ
เดี๋ยว
หยิบเลย
หนีบเนี่ย หนีบเพียเมีย
อยู่ปะ บริเวณคันเขาด้วย
ไปอยู่โรงพยาบาลน้ำของบ่ได้ที่อยู่บ่อยู่นี่วะ
เนี่ยคือบ้านเกษียณหรือ
ผมมีโรงพยาบาลอยู่นะ
เปลี่ยนขึ้นมา ได้แยกหมู่บ้านสิ
หมอคนนี้เด็กตังไหม
เป็นเกษียณหรือ
เป็นท้าบอกอยู่จ้ะ ยังบอกไม่ย้าย ไม่ย้าย ถ้าเชียนหรือเล่า
เราหกสิบปีแล้วเนาะ เออส่วนมากมีแต่เกษียณ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าไปสมัคร
ส่วนมากมีแต่เกษียณออกนะ อืม นี่ก็บอกบาปแล้วเนาะว่าเล่าออกนะมั้ย
โอ้แต่มาครูซอย
มึงเป็นผู้ซอยเพราะเราเป็นไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านหรอก
โอ้ผมส่งตัวแทนมาแล้ว
ลองเป็นผู้ซอยมันก่อน เอาเอาหาคนอายุที่ว่าใกล้เคียงเกษียณเนาะเป็นผู้ใหญ่บ้านมันยังที่บ่ได้อยู่โดน ถ้าจังมึงเป็นผู้ใหญ่บ้านโอ้ยซอยเกษียณนี่พ่อไอ้เมียเอ้ย
ต้องหาคน
สามคนหมดแล้วแข่งกันรอบนี้
ต้องหาคนประมาณห้าสิบกว่ามันจึงได้ออกไงขนาดอยู่โดนหลายโอ้ย
คือว่าสามคนมันแข่งกัน
เฮ้ยโอ้สิลงนะ
สองน้อง
<laughs>
เป็นละ อาอาอาละ โอ้ยบ่ได้ซื้อใหม่บ่ได้เปลี่ยนใหม่อยู่นี่มีบ่เนี่ย
เนี่ยไฟอ่ะ อุ้ย ไฟมันแตกครับเสาไฟมันแตก
มันสิเปลี่ยนไหมมันก็บ่เปลี่ยนเนี่ยมันตากแล้ว
โอ้ มาแล้ว
ไม่ยัง
อัดบุเขา
ขึ้นหัวไหม
ทำการอัดจระบีครับไล่นิดหน่อยครับ
เป็นยังว่าซุ้มเนี่ย
เนี่ยก็พออยู่พวกเนี่ยพวกหยังมันมีคนอัดใช่บ่ได้อัดให้แล้ว
อัดจังไหนเนาะเขาจะว่ารถแห่งดีเลยเนาะ แห่งดีไม่มีเยิ้มเนาะ
ที่ฮอดวังล้มนั่นแท้
จวดเอาคนเดียวมันบ่ มันไอ้จระบีแห่งค้าเด้อ
โทรศัพท์เลย เนี่ย ติแตกบ่โทรศัพท์ผม
ต่อไป เอา
คนโทรมาสิ
เอาโอ้ไอ้ฝุ่นมันจะปะ
แม่งทำเหี้ยย่อยใส่ตา
สีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็ ดูเลกซีสิ เอฟ เอ็ม สอง พี ครับตรงรุ่นครับ
เอื้อนสิบหกอ่ะ มันนี่สิบห้า
ยางโอ้ นี่ก็เป็นยางจีนนะครับ Made in China นะครับ ไม่เป็นไรครับเรเดียน สามหกหก
ถึงยกไหวด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ